ครับสวัสดีครับพี่น้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลผู้เป็นสายกินบ่เป็นสายกินก็เบิ่งได้ครับ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วมื้อนี้มานำเสนอเมนูตำบักต้อง แต่ว่าหัง บ่ได้ย่ำแล้วก็ฟานคือตอนบักฮุ่ง โอ้ยบอกไปแล้วน้ำลายสิแตกพี่น้อง ฟานเราก็ยังตอนนั้นตำบักฮุ่งหลวงพระบาง มาพี่น้องมาบ่หลายยายห่าง กินบักสมก่อนออกตลาด ตำบักต้อง บึ้ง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  พี่น้อง ใช้น้ำปลาแดกนัวๆ อืม อืม โอ้ย เสียนเสียน พี่พี่น้อง อืม โอ้ โอ้ คักยังครับ อืม สม อืม คักมันยัง โอ้อย่าระบายสั้นยอดเลยพี่น้อง มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องไปเขามาแล้วกดติดตาม กดไลค์กด subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อช่องอ๊อฟซ่า ชาแนล ครับสวัสดีครับ